วันนี้มาพบกับน้องภูมิวัยรุ่นอเมริกานะครับผมวันนี้น้องภูมิจะพามาดูรถรุ่นใหญ่ ๆ ให้ลูกค้าได้ชมกันเนาะคันนี้จะเป็นรถบ้านอเนกประสงค์ SUV นะครับผมลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหาอยู่ อย่าพลาดคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ คันนี้เราจัดให้เป็นเจ้าตัว TOYOTA FORTUNER 2.4V ปี 2018 นะครับผมคันนี้กระจังหน้าเป็นลายรังผึ้งเนาะสีดำด้านอย่างนี้หล่อๆ ทรง smart เท่ๆ ลูกค้ารับไปเลยนะครับผมโลโก้ FORTUNER นะครับมาบนฝากระโปรงเนาะอย่างนี้ลูกค้าไม่เหมือนใครแน่นอนสำหรับคันนี้ ไฟคู่หน้านะครับผมจะเป็นไฟหน้า LED นะครับผมและระบบ Bi-Beam LED นะครับผมเป็นระบบปรับไฟอัตโนมัติเนาะไฟสูงไฟต่ำไฟหรี่จบภายในหลอดเดียวนะครับผมคันนี้เนาะและที่สำคัญคันนี้มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรแจ๋วครับผมไปเราไปดูในส่วนของต่อไปกันนะครับผมส่วนต่อไปนะเราจัดให้เลยคันนี้เราให้แม็กเป็นแม็ก TE นะครับผมลูกค้าได้แม็ก TE เท่ๆอย่างนี้ลูกค้ารับไปเลยเนาะยางปีใหม่ ดอกยางลึกๆล่องแน่นๆ ติดเกาะถนนขับขี่ปลอดภัยอย่างแน่นอนครับผม แล้วเราจะพามาดูภายในตัวรถกันนะก่อนอื่นเลยนี่ ไฟนะครับผมไฟซ้ายไฟขวาไฟเลี้ยวนะ ติดอยู่ที่ตรงกระจกนะครับผมสวยงามมากๆคันนี้ เท่ไปอีกแบบ ดูครับชุดแต่ง TRD สติกเกอร์สีแดงตัดลายดำเนาะบอกเลยว่าโคตรสวยคันนี้และที่นี่มีบันไดด้วยนะ แข็งแรงแน่นอนคันนี้ดู เด้งดึงดึงดึงเลยลูกค้าบอกเลยว่าโช้คแน่นๆนะครับผมคันนี้ป่ะ ตรงนี้เป็นระบบเปิดปิดแบบปุ่มสัมผัสเนาะ ถือรีโมทไว้กดเพียงปลายนิ้วเดียวรถเปิดเลยคันนี้ ระบบนะครับผมกระจกไฟฟ้ารอบคันนะเป็นระบบออโต้4บานเลยนะครับผมกระจกนะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมเป็นระบบแอร์แบ็กนะครับผมคันนี้เนาะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ ภายในพวงมาลัยเนาะระบบเครื่องเสียงเป็นระบบแบบ touch screen แล้วนะคันนี้ บอกเลยว่าฟังเพลงเพราะอย่างแน่นอนนะครับคันนี้ดูตัดลายไม้โคตรสวยคันนี้บอกเลยเนาะเป็นสีดำตัดลายไม้ และตัดกับตัวหนัง ของตัวเบาะด้วยนะ เบาะสีน้ำตาล เป็นเบาะหนังทำความสะอาดง่ายอีกด้วยและที่สำคัญตัวนี้เป็น Eco Mode Power Mode สามารถปรับได้แล้วแต่ลูกค้าขับขี่เลยเนาะ ไฟเฟยใช้งานได้ปกตินะครับผมทุกจุดใช้งานได้ปกติเนาะระบบสตาร์ทเปิดปิดเป็น Engine Start Stop เนาะคันนี้ไมล์แท้รับรองเลยแสนกว่านะนิดเดียวแล้วรับประกันไมล์แท้ เบาะเป็นระบบปรับไฟฟ้าเนาะคันนี้แนะนำเลยนะครับผมไปดูครับความสวยงามของตัวรถ โดยเฉพาะแม็ก TE ที่ร้านจัดให้บอกเลยว่าสวยงามมากๆ โคตรเท่บอกเลย ส่วนภายในตัวหลังรถนะครับผมตัวนี้นะโลโก้ FORTUNER นะครับผมตัดสีโครเมียมนะบอกเลยว่าสวยงามจริง ๆ นะครับผมไฟเบรกไฟหลังมีที่ปัดน้ำฝนตรงด้านหลังให้ด้วยนะครับผม เราจะพาไปดูในส่วนของฝาหลังรถกันครับ ดูครับระบบสัมผัสเพียงปลายนิ้วสัมผัสเนาะเปิดฝาหลังได้เลยเนาะเดี๋ยวแนะนำเลยคันนี้พื้นที่กว้างมากๆมากัน 4-5 คนพับเบาะตรงนี้ใส่สัมภาระจบเลยเนาะพื้นที่กว้างมากๆเลยหรือว่าจะมากัน6คน7คนนั่งด้านหลังได้เลยพับเบาะลงมาจบเลยครับแล้วปิดยังไงปิดอย่างนี้ครับลูกค้าแนะนำเลยนะ คันนี้ใช้งานสะดวกสบายมากนะครับผมดู ให้ดูความสวยของตัวรถก่อนครับคันนี้ 2.4V ชุดแต่ง TRD จัดให้เลยคันนี้นะบอกเลย แล้วใครสนใจเจ้าตัว FORTUNER นะครับผมเรามาดูที่ห้องเครื่องกันก่อนเนาะห้องเครื่องเป็นยังไงกันบ้างนะ นี่นะครับระบบโช้คนะตัวนี้จะเป็นระบบฝาระบบโช้คฉนวนกันความร้อนใช้งานได้ปกติไม่มีรอยฉีกขาดเนาะเครื่องครับผมดูครับความใหม่ของตัวเครื่อง แห้งๆเลยนะครับลูกค้าตัวเครื่องเนาะแบตเตอรี่ก้อนใหม่ใช้งานกันไปยาวๆเลยคานเดิมๆไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยแยกประกอบเนาะแนะนำเลยคันนี้ระบบกรองแอร์กรองอากาศใช้งานได้ปกติหรือว่าออกรถไปทางร้านเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องระบบกรองแอร์กรองอากาศทางร้านเราจัดการให้หมดเลยนะครับผม หากใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับผมบอกเลยสวยงามมากๆคันนี้แนะนำเลยใครหารถ SUV ป้า และถ้าหากใครสนใจเจ้าคันนี้นะครับผมภูมิจัดให้ เสนอมาในราคาเพียง 889,000 บาทนะครับผมหรือผ่อนเดือนละ 14,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับลูกค้าหากสนใจนะติดต่อมาได้ที่เบอร์ 090-894-4095 น้องภูมิวัยรุ่นเมกายินดีให้บริการนะครับผมวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ